สวัสดียามเช้าอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ก็อยู่ที่เดิมครับ สวนยินดีออแกนิคฟาร์มครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์นะครับ อนุรักษ์เหมือนเดิมนะครับ เป็นป่าที่เราเหลือไว้นะครับ ก็จะเป็นต้นยางกราดนะครับ ที่เยอะมากนะครับ เยอะที่สุดนะครับ ในเขตของสวนเรานะครับ วันนี้ก็จะพามานะครับ เก็บผลผลิตนะครับ ผลผลิตที่ได้จากการอนุรักษ์ป่านะครับ นี่เลย เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ นี่ครับ นี่ เห็ดตะไคร้นะครับ เห็ดตะไคร้ ตะไคร้สวยๆ นะครับ อึ๊บ นี่ หนึ่งดอกนะครับ ต่อไป ชึบ นี่ ดอกที่สอง โอเค แล้วต่อไป ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ อึ๊บ อุ้ย นะครับ สามดอกนะครับ พอนะครับ อันนี้เราเหลือเชื้อไว้นะครับ ดินกลบ ดินกลบนะครับ ดินกลบ โอเคครับ ตามนั้น <laughs> ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ